สวัสดีครับ อยู่กับ Vine O Grow เดี๋ยววันนี้เรามาผ่าหัวบอนสีกันครับผม สำหรับบอนสีที่ผมผ่าหัววันนี้ก็คือบอนสีชื่อว่านางไหมนะครับ เป็น บอนป้ายนะครับ พื้นใบสีเขียว มีป้ายสีแดง แล้วก็มีเม็ดสีขาวๆวิ่งไปทั่วใบนะครับ ก็ถือว่าเป็นบอนสีเก่าๆนะครับผมจัดอยู่ในตับวรรณคดีขุนช้างขุนแผนนะครับ โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ทำการล้างดินออกนะครับผมนี่ครับผมก็มีเขี้ยวอยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับท่านที่เข้ามาเล่นบอนสีก็คงจะ ผ่าหัวกันเป็นแล้วแหละครับผมแต่ว่าบางคนยังผ่าไม่เป็นนะครับ ก็มาดูไปด้วยกันครับผมไม่เข้าใจตรงไหนก็ กดหยุดแล้วก็ย้อนไปดูนะครับ ผมทำการผ่าแบบไว้ต้นนะครับผมหรือว่าผ่าไว้จอมนั่นเองครับ ก็คือ ให้ส่วนลำต้นเนี่ยครับมีหัวติดอยู่นิดนึงแล้วก็รากนะครับผมเพื่อที่เราจะเอาไป ลงดินปลูกใหม่นะครับ อันนี้เป็น ชิ้นหัวที่เราจะทำการผ่านะครับ ก็ค่อยๆตัด รากออกนะครับผม ค่อยๆตัดนะครับผมอย่าใจร้อนเอามือไปดึงนะครับ เดี๋ยวหัวเขาจะได้รับความเสียหาย ก็ทำการล้างยางออกนะครับผมล้างให้สะอาดนะครับ ถ้าเกิดว่ายังมียางอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็จะเกิดเป็นเชื้อรานะครับ จะอาจทำให้ ชิ้นผ่าเราไม่งอกหรือชิ้นจอมเราอาจจะตายได้นะครับ พอล้างยางเสร็จแล้วนะครับผมก็ทาปูนแดงที่แผลที่ผ่านะครับผม เพื่อกันเชื้อรานะครับผมแล้วก็เอาไป ผึ่งไว้ให้ปูนแดงแห้งนะครับ ถ้าเสร็จแล้ว แล้วค่อยเอาไปลงปลูกนะครับ ทำการล้างชิ้นผ่าเรียบร้อย โอ้โห นี่ก็ดูครับ มีเขี้ยวอยู่หลายอันพอสมควรนะครับ สำหรับขั้นตอนการผ่าเนี่ย เดี๋ยวก็จะ ผมจะเลาะเขี้ยวออกก่อนนะครับ เพราะว่าเขี้ยวเนี่ยจะเป็นส่วนที่งอกเป็นส่วนแรกๆเลยนะครับ ค่อยๆผ่าเอาเขี้ยวออกนะครับ นี่ผมเลาะเขี้ยวออกก่อน ทำการเลาะเขี้ยวเสร็จแล้วก็ผ่าหัวเลยนะครับ ก็แล้วแต่อยากจะผ่าแบบไหนก็ได้นะครับ ผมก็ผ่าไปตรงกลาง มีข้อแนะนำนะครับผมตรงนี้ก็คือไส้ในเขาเนี่ย เวลาผ่าเนี่ยถ้าเราไม่เอาออกนะครับ จะทำให้หัวบอนสีที่เราผ่าเนี่ยเน่านะครับ ชิ้นบอนสี เดี๋ยวจะต้องทำการผ่าออกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแบ่งชิ้นเล็กๆก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยผ่าไส้ในออก ก็ตามความต้องการนะครับ อยากได้มากก็ผ่าชิ้นเล็ก อยากได้น้อยก็ผ่าชิ้นใหญ่ แต่ว่าชิ้นใหญ่จะงอกเร็วกว่าชิ้นเล็กนะครับ ชิ้นผ่าผ่าเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาผ่าเอาไส้ในออกนะครับ เคยได้ยินมาว่าไส้ในเนี่ยเขาจะทำให้บอนสีกลายเป็นบอนสีแผลงนะครับ แต่ผมก็ลองผ่าดูหลายชิ้นนะครับ ไส้ในก็ไม่ค่อยจะงอกเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะทดลองทำต่อไปครับ เผื่อจะได้บอนสีแผลงสวยๆนะครับ ไปจดทะเบียนกับเขาสักต้นนะครับขั้นตอนต่อไปเอาชิ้นผ่าที่เราทำการผ่าแล้วนะครับ มาล้างน้ำให้สะอาดครับ ล้างยางออกครับผมเหมือนเดิม อพอล้างน้ำแล้วนะครับ อันนี้คือน้ำปูนแดงนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาชิ้นบอนสีนะครับ ไปแช่ไว้ในน้ำปูนแดงสักครู่นะครับ ก็สัก สองถึงสาม นาทีนะครับผม แช่น้ำปูนแดงก็เพื่อเอ่อกันเชื้อรานะครับสำหรับวัสดุปลูกผมใช้เป็นทรายหยาบนะครับผมเอาไปล้างน้ำหลายๆรอบนะครับ แนะนำให้ล้างหลายๆรอบจนได้น้ำใสๆแบบนี้ครับ จนน้ำที่ล้างเนี่ยเป็นน้ำใสๆแบบนี้ เราถึงจะเอามาใช้ได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะสกปรกนะครับ แล้วก็จะทำให้ชิ้นผ่าเป็นเชื้อรา แล้วก็จะเสียหายนะครับผม ได้เวลาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอาชิ้นผ่านะครับผมไป ผึ่งลมไว้ให้แห้งก่อนนะครับผมก่อนที่จะเอาไปปลูกนะครับ เตรียมทิชชู่ไว้นะครับผมเอามาซับน้ำด้วยแล้วก็เป็นการผึ่งไปด้วยให้แห้งนะครับเขาจะ ได้แห้งเร็วๆนะครับ เสร็จแล้วเอาไปผึ่งลมไว้นะครับให้แห้ง โอเคครับได้มาแล้วเดี๋ยวก็ อันนี้คือแห้งแล้วนะครับผมชิ้นผ่าของเราเดี๋ยวเราก็ เอามาจัดเรียงไว้ในทรายเลยนะครับค่อยๆเรียงเว้นระยะกันไปเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อาจจะนานหน่อยนะครับเพราะว่าเอออยากให้ ท่านที่ยังผ่าหัวบอนสีไม่เป็นนะครับได้ได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ค่อยๆจัดเรียงไปครับผม สำหรับชิ้นบอนสีที่เอาไปลงไว้ในวัสดุปลูกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะหัน ตัวไส้ที่เป็นสีขาวๆนะครับลงดินนะ เมื่อจัดเรียงเสร็จแล้วนะครับก็ปิดฝานะครับแล้วก็เอา เขาไปไว้ในที่ร่มนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมหวังว่าจะได้รับประโยชน์กันบ้างนะครับ